ตื่นมาควรจะดีใจและควรจะเสียใจเห็ดฟางฉัน ยับเยินยับเยินเพราะหมา โอ้โห ต้นทุน ทั้งเชื้อ ทั้งถุงพลาสติก กัด โอ้โห มันจะได้กินไหมเนี่ย รอยกัด รอยขย้ำ ขนาดมีรั้วรอบขอบชิดนะคะ ก็ยังเข้าได้เนาะ มุดทุกรูนะคะ ไม่แปลกใจเลยเนาะทำไมหมากันคนเลี้ยงหมากับคนไม่เลี้ยงถึงทะเลาะกันนะคะ ตามสื่อต่างๆเนาะ ก็ยังดีนะคะ ยังเว้นไว้ นี่ ยังเว้น ลงทุนทำ ลงแรง ลงเงิน รดน้ำ พอเช้าขึ้นมาก็ประมาณนี้ แล้วมันจะได้กินไหมเนี่ย ความรู้สึกของคนเลี้ยงกับคนทำมันต่างกันเนาะ ความรู้สึก ไม่เจอไม่รู้นะคะ พลาสติกก็ซื้อ เชื้อก็ซื้อ รดน้ำก็รด โทษหมาไม่ได้เนาะ เพราะหมาคุยกันไม่รู้เรื่อง มุดเข้ามา ขนาดใส่ตัวนี้แล้วนะ ก็ยังมุดเข้ามา เป็นรั้วแบบนี้นางก็มุดเข้ามานะคะ นี่ มุดเข้ามาเป็นรู ถ้าเนื้อที่ประมาณนี้ ต้องทำกำแพงล้อมหมา มันก็ไม่ใช่เนาะ มันก็ไม่ใช่เด้อ เนี่ย ขนาดลงทุนใส่มันยังกัด นี่ก็กัดทะลุทะลวงเลยนะคะ บางคนบอกว่าทำไมเราไม่ค่อยเปิดรั้ว ทั้งขี้ ทั้งกัดข้าวของเสียหายนะคะ ดูรั้วของเรานะคะ เราก็ใส่ตาข่ายนะ แต่มันก็กัดย่อยยับเลยค่ะ เนี่ย นี่ก็เพิ่งทำได้2 วัน ก็กัดย่อยยับ นี่ ก็กัด นี่ จริงๆรั้วของเราเราก็จะล้อมนะคะ เนี่ย แบบนี้ไว้ แต่ข้างหลังเราไม่ได้ล้อมเนาะ ออกความคิดเห็นหน่อย ทำยังไงดี เราปลูกเราก็ลงทุนเนาะ ไม่แปลกใจหรอกที่เขาทะเลาะกันเรื่องหมา นี่ ผักของเราก็เริ่มออก2 ใบแล้วนะคะ ผักของเราก็ออก2 ใบแล้วเนาะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ขอมีความสุขทุกท่านเด้อ บ๊ายบาย